อ่อนเด้อแม่อ่อนตะล่อนทุ่งเนาะสวัสดีแม่เพ็ญศรีจ้าจากแม่ติ๋มคนสวยเนาะแม่อ่อนแม่อ่อนดีจ้าจากน้องไพบูลย์คนหลังเขาอันคุณเพ็ญศรีก็ว่าไพบูลย์สวัสดีค่ะแม่สิวเฮาว่า ไปเบิ่งโลดไปเบิ่งโลดเด้อบ้านครีเอเตอร์ <laughs> ไผก็ว่าไผละ <laughs> แม่นอยู่ไผก็ว่าไผละว่าซั่นว่าอันอิงติ่งอยู่ว่าซั่นว่าแม่น อันก้มหน้าเบิ่งแต่โทรศัพท์ไปทงไปนาคือกันถือโทรศัพท์คนละเครื่องก้มหน้าอยู่คนละมุมละแก่ฮอดบ่เว้ากันพี่น้องต่างคนต่างก็ก้มเบิ่งอยู่หั่นล่ะอันเนาะค่ะแม่ติ๋มคนกรีดยางสวัสดีค่ะจากคุณเพ็ญศรีเนาะค่ะสวัสดีจ้าแม่อ้อนแม่ติ๋มทักทายปลูกอะไรมั่งครับในสวนว่าซั่นว่าอ๋อในสวนนี่มีแต่ปาล์มค่ะปลูกสวนปาล์มสวนกะหลายหลายแต่เป็นสวนผู้อื่นค่ะ <laughs> สวนผู้อื่นยายจันมานั่งหลบเงาหลบหุ่มซื่อๆจ้ะคุณเพ็ญศรีก็หัวหล่อมาเลิฟ23ว่าซั่นแม่นไผเนาะอ่านชื่อเพิ่นบ่ทันสวัสดีจ้าแม่เซียวเนาะค่ะแม่ติ๋มเนาะค่ะบังออนศิษย์ปู่สวัสดีจ้าแม่ยายจันสวัสดีน้องบังออนสวัสดียายอิงออนสวัสดีค่ะยายจันว่าซั่นเพื่อนอิงออนคอย บังออนศิษย์ปู่นาคราชก็สวัสดีแม่ติ๋มเนาะค่ะเนาะสวัสดีเด้อจ้าลูกสาวบังออนสวัสดีนะคะแล้วก็ขอบคุณเนาะ คุณเพ็ญศรีกับบังออนศิษย์ปู่นาคราชสวัสดีค่ะว่าซั่นว่าสวัสดียายอิงออนจ้าคนสวยแม่อ่อนตะล่อนทุ่งทักทายเนาะค่ะยายอิงออนน้องบังออนสวัสดีค่ะยายอิงออนว่าซั่นเพิ่นทักทายกันเนาะค่ะเนาะแม่จันก็อ่านท่านแน่บ่ท่านแน่ขอโทษหลายๆสวัสดีน้องบังออนคนสวยแม่อ่อนตะลอนทุ่งเนาะค่ะทักทายกันแม่ติ๋มก็สวัสดีจ้าบังออนว่าซั่นว่าคุณเพ็ญศรีกับหัวใจกอดกอดสามกอดมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีแม่ออนตะลอนทุ่งค่ะจากบังออนศิษย์ปู่น้องบังออนดีจ้าจากคุณไพบูลย์คนหลังเขา Official ของเราเนาะคนรูปหล่อเสียงดีแม่ติ๋มกับหัวใจกอดกอดเนาะค่ะเพื่อนอิงออนก็ love 23จ้าขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนอิงออนขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะแม่เพ็ญศรีจากน้องบังออนศิษย์ปู่เนาะสวัสดีค่ะพ่อไพบูลย์ว่าซั่นว่าเพ็ญศรีก็ว่ายายอิงออนสวัสดีค่ะเนาะ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเขามาหากันก็ได้เว้าได้คุยได้ เจรจาพาที่กันฮ้อนปานใดก็อดทนเนาะโทรศัพท์ก็ฮ้อนก็บ่ยอมแพ้โทรศัพท์ดิเดี๋ยวนี้ ก็สิเอาจนนอกพู้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดมาหานอกมานี่ก็ตกไก่อยู่ล่ะพี่น้อง <laughs> สู้ๆจ้าน้องอ่อนเนาะค่ะน้องอ่อนตะล่อนทุ่ง น้องสุพรรณก็ยกมือโยโย่ทักทายทุกคนเด้อว่าสันว่าน้องสุพรรณว่าสวัสดีจ้าน้องสุพรรณคนสวยจากแม่ออนตลอนทุ่งน้องบางออนสวัสดีค่ะพี่สุพรรณเนาะค่ะเนาะ น้องสุพรรณเจ้าจากคุณไพบูลย์เนาะค่ะขอตัวจ้าแม่ปวดตามากจ้าแม่ติ๋มแม่ติ๋มพักผ่อนแม่ติ๋มเอ้ย แม่ติ๋มพักผ่อนเด้อจ้าเด้อแม่จันก็สิใกล้สิลงแล้วล่ะจ้าขอบคุณแม่ติ๋มหลายๆเนาะสวัสดีจ้าแม่จูนแม่อ่อนตลอนทุ่งเนาะค่ะแม่จูนกับน้องสุพรรณจ้าคุณไพบูลย์ก็ว่าน้องแม่ติ๋มดีจ้าแม่ติ๋มมาสั่นว่าคุณไพบูลย์คนหลังเขาเนาะค่ะทักทายแม่ติ๋มเด้อจ้าคุณเพ็ญศรีหัวใจบวกบวกจ้าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ ยายอิงออนก็สวัสดีคุณเพ็ญศรีเนาะค่ะจ้าน้องบางออนว่าสั่นแม่จูนว่า ทักทายกัน เพื่อนเพียนเพียนก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะน้องให้สติกเกอร์ลูกโลกลูกแก้วเนรมิตบอกค่ะแม่ติ๋มบายบายจ้าแม่ติ๋มพักผ่อนเด้อแม่ติ๋มเด้ออย่าลืมพักผ่อนดวงตาเฮาดีๆเนาะแม่ติ๋มเนาะ สู้ๆไปนำกันจ้าแม่ติ๋มเนาะค่ะ ยากง่ายเฮาก็ได้มาหากันคือเก่าก็ขอบคุณเป็นกำลังใจให้สวัสดีคุณเพียรเพียรเนาะค่ะน้องบางออนก็สวัสดีคุณเพียรเพียรจ้าขอบคุณหัวใจบวกบวกจากน้องบางออนศิษย์ปู่นะคะยายอิงออนสวัสดีคุณแม่จูนว่าสันว่าสวัสดีแม่จูนค่ะน้ำมาให้กิน3แก้วจากลูกสาวบางอ่อนเนาะคุณเพ็ญศรีหัวใจบวกบวกหัวใจกอดกอดเนาะค่ะเอา ว่ากันไปพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัย <coughs> เว้าไปเว้ามาน้ำลายลงคอเจ้าของเอ้ยบาดนี้ ขอบคุณดอกกุหลาบจ้าน้องสาวน้องอ่อนตะล่อนทุ่งคนสวยมื้อนี้ไปทางใดเนาะน้องอ่อน วันนี้ไปทางใดมาทางใดเนาะค่ะเนาะแม่บัวเลิศเพิ่นไปหนองหานบ้านลูกสาวบ้านไหนมาสวัสดีทุกท่านนะคะ